นุ่นดารัณ เปิดใจถึง พลอยเฌอมาลย์ เผยสาเหตุน้องสาวโพสต์เดือด โต้งทูพี กลายเป็นประเด็นร้อนพุ่งทะยานขึ้นมาเพียงชั่วข้ามคืนสำหรับพลอยเฌอมาลย์ที่ออกมาโพสต์แซบถึงนักร้องหนุ่มโต้งทูพีผ่านทางสตอรี่ไอจีอย่างระอุ ล่าสุดเพจดังอย่างอรรถรสได้เผยข้อมูลอัปเดตเมื่อนุ่นดารัณให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจกับไทยรัฐบันเทิง โดยเขียนข้อความเล่ารายละเอียดไว้ว่า อัปเดตข่าวมัมพลอยล่าสุดทางมัมพลอยก็ได้มีการลบรูปที่โพสต์ว่าโต้งทูพีไปเรียบร้อยและทางด้านคุณ นุ่นดารัณ ก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับแจ็คเกอรีนจากไทยรัฐบันเทิง ยอมรับว่าน้องสาวมีปัญหาสุขภาพจริงและยังไม่พร้อมเปิดเผยรายละเอียดกับสาธารณชน คุณนุ่นไม่ได้ยืนยันหรือปฏิเสธเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างโต้งทูพีกับพลอยเพราะไม่ทราบรายละเอียดชัดเจน ขณะนี้คุณนุ่นช่วยดูแลน้องสาวด้วยการประสานงานกับคุณหมอและคอยลดความเครียดให้น้อง นอกจากนี้คุณนุ่นยังบอกอีกว่ามัมพลอยอาจกำลังเผชิญกับภาวะ Midlife Crisis วิกฤตวัยกลางคน แม้ภายนอกจะดูเหมือนไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วพลอยอาจเก็บความเครียดไว้ลึก หาหะ แต่คุณนุ่นยืนยันว่าขณะนี้พลอยได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดและขอให้ทุกคนวางใจได้ ส่วนทางด้านเพจอีป้าข้างบ้านก็ออกมาเมาส์คร่าวๆถึงสาเหตุที่มัมพลอยออกมาฟาดอะไรแบบนี้ เหมือนว่ามัมพลอยจะโคจรมาพบกับโต้งทูพีอีกครั้งแนวว่าเลิกกันยังไม่ขาดแต่ทว่าพฤติกรรมฝ่ายชายก็ยังคงเดิมไม่ได้เปลี่ยนเลยเป็นเหตุให้ออกมาโพสต์ฟาดรัวๆแต่ยังไงก็รอฟังจากปากมัมพลอยอีกครั้งว่าจะยังไง ตอนนี้ที่เราทำได้ก็คือเข้าไปให้กำลังใจมัมกันดีกว่า